นับตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมา มีสถิติคดีความอาญาทั้งสิ้น 102,767 คดี เป็นคดีความมั่นคงเพียงร้อยละ 8.37
จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะที่ศูนย์ราชการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้รับผิดชอบอยู่เนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆมันมีทั้งอาชญากรรมปกติแต่ที่นี่มันมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องของความมั่นคงนะครับบางทีเนี่ยเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็คิดว่าเป็นเรื่องความมั่นคงทั้งหมดความจริงไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทั้งส่วนตัวก็มีการเมืองท้องถิ่นก็มีปัญหาภัยแทรกซ้อนต่างๆเรื่องของผิดกฎหมายในพื้นที่ก็มีแล้วก็มา อาศัยก่อเหตุในพื้นที่แล้วก็โยนเป็นเรื่องความมั่นคงนะครับแต่ในเรื่องของการสอบสวนการให้ความเป็นธรรม กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมถือว่าในเรื่องของความเป็นธรรมเนี่ยเป็นนโยบาย1ใน3ข้อของศูนย์บริการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา เราถูกกล่าวหาว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดังนั้นข้อกล่าวหาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะต้องแก้ไขให้ได้ คือถ้าดูตัวเลขเชิงสถิติเนี่ยนะครับมันก็ลดลงนะลดลงโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2550 นี่มันลดลงมาเป็นลำดับแต่ตัวเลขในส่วนนี้เราก็คงใช้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อนำมาในเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับผมยังถือว่าในส่วนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยนะครับยังมีความรุนแรงอยู่ถึงแม้ตัวเลขในเชิงสถิติที่เราเก็บรวบรวมมันจะลดลงก็ตามนะครับถามว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนของตำรวจทหารฝ่ายปกครองเราพอใจไหมในส่วนนี้เราก็คงไม่พอใจตราบใดที่มีความสูญเสียในเรื่องตัวบุคคลและทรัพย์สินอยู่ เราจะพอใจแต่เมื่อไม่มีเหตุเกิดขึ้นเลยนะครับความสูญเสียไม่มีอย่างเงี้ยนะครับเราถึงจะพอใจในส่วนนี้ครับก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอให้มีความมั่นใจต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองในพื้นที่เนี่ยนะครับเรา ทุ่มเททำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่เพื่อความสงบในพื้นที่ครับ
การสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ความจริงปรากฏ เป็นหน้าที่ของผู้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษากฎหมาย ร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วน ทั้งทหาร พลเรือน และที่สำคัญคือ การเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน โดยมีจุดหมายเดียวกันนั่นคือความสันติสุขที่จะกลับคืนมานั่นเอง ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน